ลองดูสิ เอาหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้นตรงนี้หลังนี่นี่
เออขึ้นตรงไหนก็ได้ที่มันขึ้นหลังได้ลอง
โอ้มันจะขึ้นได้ไหมเนี่ย
กลัวกลัวหมดสิทธิ์แล้วกูกลัวหมดสิทธิ์แล้ว
อ๋อนะ
อ้าวปีนปีนพุ่งเหลาให้ได้
สาม
อ้าวหนึ่งสองโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะนี่เฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เว้ยเอาไหม โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเขาโดนหัวโอ้ยโอ้ย โอ้
เอาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
ย โอ้ย
โอ้
โอ้ยอย่ามาฆ่าดิโว้
กู
ฮะ
อ้าวเอาให้อย่าให้ล่วงนะ อ่าเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออไปเฮ้ย อ่าจับตรงนี้ทีนี้ โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
อาจารย์
เดินมาเดินมาโยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆ กระต่ายลอยคอ อ่า
โอ้ย
เอาไปเข้าฝูง
โอ้ย
อ่า โอ้เอาไปเข้าฝูงนะ
โอ้ย
อ่า ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว
โอ้
อ่า เออเอาพัดไปพัดไปพัดอีกทางหนึ่ง พัดอีกทางหนึ่ง
ทำยังไงอาจารย์
อ่าอ่าปล่อยเชือกปล่อยเชือก อ่า เออ โอ้ยอหย่างวะ มันอหย่างกัน เอาไปแล้วครับไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวคนละต่างสายพันธุ์ลูกไม่ต้องกลัวเขาไม่ทำลูกเขาไม่ทำ เออเขาไม่ทำนะลูกนะเออเขาไม่ทำลูกเขาไม่ทำ
โอ้ยตกมาเจ็บหลังไงเนี่ย
โอ้โห
กระดูกหลังดังลั่นเลยอะ
ดังเป็นไงก๊อปไหม
รอบเลยเนี่ย มันมันจะเป็นอะไรไหมอาจารย์
ไม่เป็นเอาลุกนั่งก่อนนั่งเฉยๆ
โอ้ย
มั่งปกติ
โอ้ยโอ้
โอ้ยกูหมดสภาพเลยหามเอ้ย
โอ้ยพามาเฮ็ดยังวะโอ้ย้
เอ ย เออเออ
เมื่อกี้ตกมากวบเลยหลังอะ
เอ้ยไอไอมันอันนั้นเฉยๆไอขี้สีกขี้สีกดังน้ำเฉยๆไม่ได้ดันกระดูกหรอก
เฮ้ยมัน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 เจ็บหลังเลยอาจารย์
เออแล้วเป็นไงบ้างตอนนี้สภาพบ้าง เออ
ตกหลังควาย
โอ้ยคิดหอดแม่ป่ะตอนนี้
กูเคยกระโดดกระโดดแม่แล้ว
คิดหอดแม่ป่ะบักล่ะ
เฮ้ยกูไม่ชอบกูมันลำบากเลยอะ
แม่ แม่อยู่ใส่ถามแม่ด้วย
แม่อีแม่โอ้ยคอยยานดิดิ ควยมันจะสิจำคอยดิ
หมอเฮ้ยแม่ลูกอ่อนมาแม่ลูกอ่อนมาแม่แม่ลูกอ่อนมา
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่แม่ลูกอ่อนมาเฮ้ยเอาลูกไปเออแม่ลูกอ่อนได้นี่มันดูได้นี่
โอ้ย
เออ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 
โอ้ยยานมึงดิ
เออแม่ลูกอ่อนมาแล้วเฮ้ย
โอ้ย
แม่ลูกอ่อนมาแม่ลูกอ่อนมา
โอ้ยเมื่อกี้จะจับภาพทันไหมตรงตรงตกอ่ะ
โอ้โหแจ๋วเลยแม่เลย
โอ้ย
ถือนี้ก่อนได้ละ